ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเดินที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับด้านในนะครับคงเป็นสวรรค์ของพี่ๆท่านผู้ชายหลายๆคนเลยนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูเลยครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้างครับก็มาอยู่ในโซนแรกเลยครับก็เป็นโซนเครื่องมือช่างจากทางแบรนด์มากิต้านะครับนี่ก็เป็นหินเจียนะครับตัวที่ผมสนใจนะครับก็จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับต่อมาก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับก็ดูรูปร่างหน้าตาน่าใช้มากๆเลยนะครับผมในส่วนของทางบูธมากิต้านะครับผมเขาก็จะมีชั้นสองด้วยนะครับในส่วนของชั้นสองเนี่ยครับจะเป็นอุปกรณ์ hand tool นะครับก็จะมีตั้งแต่ดอกสว่านเจาะปูนเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับก็มีหลากหลายขนาดเลย ไม่ว่าจะยาวเท่าไหร่ก็มีครับอีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นในส่วนอุปกรณ์แบบเสียบปลั๊กหรือว่ามีสายครับต่อมาก็จะเป็นสินค้าของทางบอสนะครับก็จะมีให้เลือกหลากหลายเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น power tool hand tool นะครับก็มีให้เลือกครับสินค้าทุกตัวนะครับก็จะเป็นราคาช่างหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสว่านขันสกรูนะครับผมก็จะเป็นแบต สิบแปด โวลต์ สี่ แอมป์นะครับก็น่าใช้เช่นกันนะครับนอกเหนือจากอุปกรณ์ไร้สายนะครับก็ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้แบบใช้ไฟฟ้าอยู่ด้วยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Milwaukee นะครับผม Milwaukee นะครับก็จะเน้นไปทางด้านอุปกรณ์ไร้สายนะครับผมก็มีอุปกรณ์แน่นมากครับในส่วนของตัว body นะครับของเขาก็ดูน่าใช้มากๆเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเป่าใบไม้นะครับผมผมก็เอออยากทดลองใช้นะครับก็เลยขอแบตเตอรี่พี่ๆเข้ามาทดลองครับในส่วนของลมก็แรงมากเลยครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอุปกรณ์ hand tool จากแบรนด์ Milwaukee นะครับผมก็มีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นใบตัดตลับเมตรดอกสว่านเออใบตัดไม้ใบตัดเหล็กอะไรก็มีหมดเลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางแบรนด์ DeWalt นะครับผมก็เล็งเครื่องรีดไม้ไว้นะครับผมก็อยากเอามาไว้ใน shop ของผมนะครับในส่วนนี้เขาก็จะจัดสินค้านะครับแบบเป็นแพ็คคู่นะครับก็จะมีสว่านคู่กับเออสว่านขันสกรูสว่านคู่กับหินเจียนะครับผมเขาก็จะจัดไว้เป็นเซตเลย นอกเหนือจากอุปกรณ์ไร้สายแล้วนะครับเขาก็ยังผลิตอุปกรณ์ hand tool ด้วยนะครับสินค้าของเขาครับก็ดูน่าใช้ทุกอย่างเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นสินค้าจากแบรนด์ไฮโคกินะครับก็มีเอออุปกรณ์ให้เลือกหลากหลาย ก็ส่วนมากก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือหนักนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางแบรนด์เวิร์กนะครับเขาก็จะมีสินค้าให้เลือกหลากหลายประเภทมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสว่านเนี่ยมีให้เลือกตามลักษณะการใช้งานของเราเลยนะครับจากที่พี่ๆรู้นะครับตอนนี้ผมกำลังทำโรงกลึงอยู่นะครับสิ่งสำคัญที่จะมีนะครับก็คงไม่หนีไม่พ้นระบบไฟนะครับผมก็มาเลือกดูนะครับสายไฟที่เราใช้นะครับก็มีหลากหลายราคาเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อหรือว่าอุปกรณ์เต้ารับนะครับผมก็มีหมดเลยนะครับท่อเดินไฟนะครับก็มีหลากหลายสีครับสีดำสีขาวสีเหลืองนะครับทองแดงก็มีหลากหลายขนาดด้วยนะครับพี่ๆที่กำลังปลูกบ้านอยู่นะครับผมแนะนำให้มาที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์เลยนะครับเขามีอุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ภายในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นงานห้องน้ำงานประปาอะไรเขามีหมดเลยนะครับสามารถซื้อทุกอย่างจบที่นี่ที่เดียวเลยครับท่อ พี วี ซี ท่อเหล็กท่อเดินสายไฟนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะครับผมก็มีให้เลือกเลยถ้าเราไม่รู้ตรงไหนนะครับเราสามารถถามพี่ๆได้เลยนะครับเขาให้คำแนะนำอย่างดีมากเลยนะครับ นอกเหนือจากเหล็กแล้วนะครับก็ยังมีพวกอุปกรณ์ทำสำเร็จครับเป็นท่อระบายน้ำครับก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลย อันนี้เราก็สามารถเอาไปวางง่ายๆ โดยไม่ต้องเทปูนเลยนะครับพี่ๆที่ทำงาน DIY นะครับก็มีไม้ให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายขนาดเลยนะครับ
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ hand tool นะครับ อุปกรณ์ hand tool นะครับก็จะมีทั้งของเยอรมันและก็ของญี่ปุ่นนะครับ
ในส่วนนี้นะครับก็จะจัดอยู่ในอุปกรณ์ทำไฟนะครับก็จะมีครีมตัดสายไฟครีมปอกสายไฟนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลย
ต่อมาก็จะ
เป็นพวกไขควงประแจ L นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับจากทางแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับผมก็น่าใช้ครับแถมยังพกพาสะดวกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกสิ่วนะครับก็จะเหมาะกับพี่ๆสายงานไม้นะครับผมก็ลองเลือกใช้ดูนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกเครื่องมือวัดนะครับก็จะมีฉาก เก้าสิบ องศาระดับน้ำนะครับเครื่องและก็จะเป็นพวกเครื่องวัดระยะนะครับผมก็มีหลากหลายแบบให้เลือกใช้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกเครื่องมือวัดนะครับที่เราต้องการพิกัดแม่นๆนะครับอย่างเช่นพวกเวอร์เนียไมโครมิเตอร์นะครับผมก็มีนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกซิลิโคนพวกแดบนะครับก็จะเหมาะกับพี่ๆสายงานก่อสร้างนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นสีสเปรย์นะครับผมว่านะครับสีสเปรย์เนี่ยครับก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์นะครับผมว่านะครับในส่วนของสีเนี่ยก็จะมีเฉดสีนะครับไม่น้อยกว่าร้อยรายการเลยนะครับ
ไม่ เยอะไหมพี่
และสิ่งสำคัญที่ผมจะมาซื้อวันนี้นะครับก็มาที่บูธ สาม เอ็ม เลยนะครับผมก็จะมาเลือกซื้อหน้ากากนะครับผมนอกเหนือจากอุปกรณ์ safety นะครับ สาม เอ็ม เขายังผลิตพวกใบตัดใบเจียด้วยนะครับแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับช่างไฟก็คือเทปพันสายไฟยี่ห้อ สาม เอ็ม นะครับหนึบจริงครับผมใช้อยู่ที่บ้านครับสำหรับผมนะครับเป็นช่างเชื่อมนะครับก็คงหนีไม่พ้นกับการซื้อกองซื้อหน้ากากนะครับออนไลน์มีขายแยะจริงนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นของปลอมนะครับผมแนะนำให้เลือกซื้อตามห้างนะครับเนี่ยผมก็มาซื้อที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับยังไงก็ไม่ปลอมครับของแท้แน่นอนครับผมสำหรับตัวกรองที่ผมจะซื้อวันนี้นะครับผมเขาก็จัดโปรโมชั่นนะครับซื้อครบสี่อันนะครับจะแถมหน้ากากหนึ่งอันนะครับผมโคตรคุ้มผมแนะนำให้มาเลยเดี๋ยวมาเรามาดูนะครับว่าราคาจะจบที่เท่าไหร่นะครับผมจริงๆแล้วนะครับหน้ากากที่เขาแถมเนี่ยมันก็อยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะครับผมแถมเราได้ตัวกรองมาอีกสี่อันครับตัวกรองก็อยู่ราคาประมาณ สองร้อยหกสิบกว่าบาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูราคากันเลยอันนี้เราก็ทำการสแกนจ่ายตังค์นะครับแล้วก็กลับบ้านได้นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะนำใบเสร็จนะครับไปเอ่อขึ้นยื่นนะครับที่เขาจัดโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้หน้ากากกรองรุ่นไหนนะครับผมอ่ะนี่เราก็มาหาพี่ที่เขาตรวจสอบครับผมแล้วเขาก็จะพาไปรับของแจกนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ได้เป็นหน้ากาก สาม เอ็ม รุ่นนี้เลยนะครับต่อมาเดี๋ยวจะพามาดูราคานะครับว่าเราจบไปที่เท่าไหร่นะครับก็จบไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับพี่ๆครับว่าคุ้มไหมครับผมถ้าอยากซื้ออะไรแล้วคุ้มแบบผมนะครับแนะนำให้มาที่ ฮาร์ดแวร์เฮาส์ ได้เลยนะครับ